สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราใช้ Excel เนอะก็จะมีคำถามถามเข้ามานะครับว่าถ้าคำนวณ โอ ที นะครับจะคิดยังไงดีนะ ปกติก็จะมีตัวแปรอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ เช่นวันทำงานชั่วโมงทำงานเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวผมขอเขียนก่อนเนาะก็เป็นเงินเดือนนะครับ เงินเดือนนะครับ เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีวันทำงานนะครับ กี่วันนะครับในหนึ่งเดือนปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะประมาณ สามสิบ วันนะเขาจะคิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงต่อวันนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เป็นชั่วโมงต่อวันเนาะก็ตีไปวันละ แปด ชั่วโมงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราจะคิดนะครับ เป็นเงินเดือนเราก็จะคิดเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าเนาะแล้วก็เป็น สาม เท่านะครับ อ่ะ ก็ง่ายๆเลยนะ เราทำการพิมพ์เงินเดือนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆนะ พิมพ์เงินเดือนเข้าไปสมมติว่าเงินเดือน สองหมื่น นะครับ แบบนี้ เนาะเวลาที่เขาคิดนะครับ เขาก็จะเอามานะครับ เราก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับไปเนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เท่ากับเงินเดือนนะครับ แล้วก็หาร จำนวนวันนะครับ แล้วก็หารแปดนะครับ ถ้าหารจำนวนวันอย่างเดียวเนี่ยก็คือจะได้เป็นเงินต่อวันนะ แล้วก็มาหารแปดอีกนะครับ เขาก็จะได้เป็นเงินต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เท่าประมาณเท่านี้ แปดสิบสาม บาทนะครับ อ่ะ แล้วถ้าคิดเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ เราก็เอาช่องนี้นะครับ เอาแปดสิบสาม เนาะ แล้วก็ไปคูณกับ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็น หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น สาม เท่านะครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปคูณนะครับ กดเครื่องหมาย ขึ้นไปนะครับ แบบนี้ enter นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ดังนั้นนะครับ วันทำงานเนี่ย บางทีเขาก็จะไม่ได้ฟิกตายตัวนะ เช่นบางเดือนมี ยี่สิบแปด วันนะ เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ หรือว่าบางเดือนมี สามสิบเอ็ด วันนะครับ เงินมันก็จะลดลงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อาจจะต้องถ้า firm จริงๆ หรือว่าชัวร์จริงๆเนี่ยอาจจะต้องถาม เอช อาร์ นะครับว่าชั่วโมงทำงานของเราเนี่ยคิดยังไงเนาะ แล้วก็บางทีนะครับวันจำนวนวันต่อเดือนเท่ากันเนาะ แต่ว่า แต่ว่าในส่วนของตัวชั่วโมงทำงานนะครับเป็น เก้า ชั่วโมงต่อวันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะ ลดลงมานะครับ เห็นไหม ดังนั้นอันนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเราควรจะทำ โอ ที แบบไหนดีนะครับ หรือว่าเป็นปกติไปเนาะ เพราะว่าต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคสำหรับวิธีการคิด โอ ที นะครับ ใครที่ใช้ Excel อยู่เนาะนี่ก็เป็นเบสิกนะครับ พอดีมีถามเข้ามานะ ก็ เอามาแนะนำกันนะครับ ก็น่าจะคิดได้นะครับ แต่ว่าถ้า firm ให้ชัวร์จริงๆอาจจะต้องถามบุคคลนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ที่จะแตกต่างกันเนาะ แล้วก็อันก็เป็นเงินเดือนนะครับ เช่นเดือนหน้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น สองหมื่นสองพัน เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ